ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์นี้ในเทศกาลตรุษจีนปี สองห้าหกห้า ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม เล่นครบจบรับไอเทมตัวตัวไกด์เพื่อรุ้นรับรางวัลและแลกของรางวัลมากมาย กิจกรรมนี้ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ขุมทรัพย์อาม่าพารวย โชคที่ หนึ่ง และขุมทรัพย์อาม่าพารวย โชคที่ สอง หนึ่งถึงหก กุมภาพันธ์และพิเศษสุดในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มกราคมนี้ศึก skin ลูกซองเตรียมวันตรุษจีนพร้อมเสื้อสุดเท่ limited edition ทั้งชายและหญิง ร่วมกิจกรรมที่การีนา Free Fire Thailand เฮ้ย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 พลาดไม่ได้แล้วครับน้องๆ เก้าแปดทีการันตีท่าทางใหม่สุดเท่แฟชั่นนักสำรวจจริงที่คุณคุณไม่ควรพลาดกับท่าทางใหม่ที่จะมาพร้อมกับการเป่ายิงฉุบน้องๆสามารถเอาไปเล่นกับกิจกรรมต่างๆได้เพราะการใช้ท่าทางครั้งนี้มีการสุ่มกรรไกรกระดาษและค้อนงานนี้เอาไปเล่นเป่ายิงฉุบกับเพื่อนๆได้เลยครับทุกคนที่เท่ไม่เหมือนใครพลาดไม่ได้แล้วงานนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์นี้ห้ามพลาดที่การีนา Free Fire และ Free Fire Max
สวัสดีครับวันนี้ผม ซีโฟร์ เมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดของสายฟรีนั่นเองโดยที่วันนี้สายฟรียังไงนี่เลยครับวันนี้ Lucky Royale ได้มีการอัปเดตมาใหม่นะคือตู้ Go Royale นั่นเองเป็นแฟชั่นใหม่องครักษ์เกาะสวรรค์นั่นเองผมก็ใส่มาทั้งชุดเลยเนาะนี่ใส่มาแบบนี้เลยแล้วก็เพิ่มหน้ากากที่เป็นของสายฟรีไปนิดนึงแล้วชื่อผมก็เปลี่ยนไปที่เรียบร้อยนะครับจากต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วเป็นสายเติม อี พี นี้ก็ต้องเป็นสายฟรีถูกต้องไหมครับแหมแต่วันนี้ผมไม่ได้ปลอมเสียงแต่อย่างไรนะครับผมก็จะไปในรูปแบบสายฟรีอย่างนี้แหละแล้วก็ท่าทางที่จะเอาไปก็ประมาณนี้เลยก็คือท่าเติมเติมนี่เอาไปครบเรียกได้ว่าที่จะครบเลยแล้วผมจะเข้าไปโดยที่ไม่เปิดไมค์รอดูกันก่อนว่าเขาจะมีท่าทีเป็นอย่างไรยังไงถ้าเพื่อนพร้อมกันแล้วอยากรับชมคลิปกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ยัง ซีโฟร์ เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วรออะไรไปกันเลยดีครับ
เดี๋ยวนะผมบอกว่าพี่อ่ะเออไปกดโซนแล้วก็พี่ถ่าย TikTok
เฮ้ยกูโปรนะ
ดู แล้วก็ให้ผมอ่ะให้พี่อ่ะยิงผมแล้วก็ทีนี้คนได้เชื่อว่าพี่ยิงโปรล่าโปรได้ไหม
อืม
เฮ้ยปักธง
เฮ้ยเฮ้ยปักธง
เฮ้ย
อ่าอ่า
ว้าว
อยากลองว่ะ
ลองเลยอะไร
คุณปัก คุณปักธงอะอยาก
ลองอะไรล่ะครับสลอ
หนึ่งหนึ่งป่ะครับ
ว้าว
ผมผมไม่มีบัตรนะ
ว่าไงวัย
พี่ชายพี่ชายพี่ชายผมขอ
วัยวัย ว่าไงวัยรุ่นปักธงมีคนท้าวัยรุ่นปักธง
พี่ชายพี่ชายพี่ชายผมขอแคปหน่อยได้ปะปักเลยปักเลย
ได้ครับ
หนึ่งสองสามเริ่ม ชีด พี่แล้ว แล้วพี่เออคนดังปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เสียงคุ้นๆนะ
ผมชื่อต้อม
เอ้ยเดี๋ยวได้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  คุ้นๆว่ะ
คุณเหมือนเจอในไหนอะ
เหมือนอยู่เหมือนเคยเจอใน YouTube ผมเลื่อนไปเลื่อนมากดเข้าไปดูเสียงเหมือนพี่เลย
YouTube ไหนอะผมผมไม่เคยทำลง YouTube เลยผมก็สุ่มเลขห้องก็เล่นนั่นแหละ
เอ้ย พี่แต่งพี่ กด พี่เล่นพี่รับแอดผมด้วย
ได้ครับ
เฮ้ย เนี่ย ปักตรงจริงปะเนี่ย
จริงครับ
ทำไมเสียงพี่เป็นแบบนั้นวะ
เอาผมไม่สบายครับ
อ๋อพี่รับผมด้วยดิรับแอดผมด้วยดิ
รับแล้วครับคนไหนครับ
พี่คนไหน
รับแล้วครับ
โอเคโอเคออกเลยพี่
อ๋อ
ออกไปไหนแล้วครับ เอาไปไหนวะเนี่ย เอาอ๋อนี่ไงชวนมาแล้ว
ใช่
ว่าไงครับ
เล่นโซนไหม
เล่นครับ
ทำไมเสียงพี่แหบจังวะ
ไม่สบาย
แล้วพี่ไปทำอะไรไม่สบายอะ
ผมก็พูดบ่อยๆแหละ อันนี้เราได้โปรจริงปะเนี่ย
ฮะ
เราได้โปรจริงปะเนี่ย
ไม่พี่ผมไม่โปร
อ๋อ อันนี้รหัสหลักนายเหรอ
ฮะ
รหัสหลักนายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลาดลาดเก่า
รหัสเก่าแก่
ใช่แต่ถ้าผมบอกว่าผมโปรพี่จะเชื่อไหม
ไม่เชื่อนายต้องทำให้เราดูก่อน
ทำอะไรอ่ะ
ทำไงก็ได้ให้เราเชื่อว่านายเป็นโปร
เชื่อยัง
โอ้ชัดเจนเลยนาย
แต่ว่าโปรนี้มันมันจะมันจะไม่โดนแบนนะ
แล้ว นายรู้ได้ไงว่าไม่โดนแบนอ่ะ
โอ้โห รอรับแบกเด็กอยู่นาย
อ๋อ แล้วเราอายุสิบห้านายรับแบกไหมอ่ะ
เดี๋ยวดิเราเออเราเราอันนี้อยู่ให้ผมเอเอเวลสิบสองก่อน
อ๋อ แล้วนายมีรหัสหลักไหม
ฮะมีดิ
ใช่เหรอ แล้วเราจะโดนแบนไหมเนี่ย มากับนายเนี่ย
แล้วบอกว่าไม่ไม่ไม่เชื่อดิ
นายแน่ใจแล้วนะว่าไม่โดนแบน
เออ
ถ้าโดนแบนล่ะทำไง
โดนแบน พี่ฟังผม
นายนายโปรอะไรบ้างอ่ะ
ฮะ
นายโปรอะไรบ้างอ่ะ
มันจะเหมือนสคริปต์
อ๋อ แล้วนายแบบนายลอยได้อย่างเดียวเหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วนายทำไงอ่ะ ถึงโปรได้
อ๋อเราเราดู YouTube มานาย
เขามีสอนเหรอ นายเล่นในมือถือปะเนี่ย
ฮะ
นายเล่นในมือถือหรือว่าเล่นในคอม
มือถือครับ
อ๋อ ในมือถือก็โปรได้เหรอ
ใช่นาย
แล้วนายไปไหนแล้วเนี่ย
เราก็โซนยิงนาย
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูนายยิงก่อนนะ
นายเข้ามาดิ ฮะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูนายยิงด้วยนะ
โอเคนาย
นายชื่ออะไรเนี่ย
เออกูโป
ไม่ชื่อเล่นนายอ่ะ เราอยากรู้จักนาย
อ๋อชื่อชื่อดับเมียวครับ
ดัตมิวนายอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบเอ็ดครับ
อ๋อใครชวนนายเล่นโปรอ่ะ
เพื่อนครับ
โห นายยิงแบบนี้เหรอ
ใช่
เพื่อน แล้วนายจะเลิกเล่นโปรไหมอ่ะ
เลิกครับ
เราไม่อยากให้นายเล่นโปรเลย มันเอาเปรียบคนอื่นอ่ะ
โอเคครับ
เราอยากรู้จักนายมากกว่านี้นะแล้วนายเล่นเฟซปะเนี่ย
ฮะ
นายเล่นเฟซปะเนี่ย
เล่นครับ
เล่นด้วยเหรอ นายอายุเท่าไหร่นะ ดัตมิว
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เฮ้ย เราอายุสิบห้า นาย
ต่างกันสี่ปีเอง
นายอยู่ปห้าปะ
ใช่ครับผมไม่เล่นโปรแล้วก็ได้
โอเคดีมาก นายมีไอดีหลักป่ะ เดี๋ยวเรา add เพื่อนไปเล่นด้วยกัน
มีอยู่ครับ
เราขอ ยู ไอ ดี ได้ไหม เอาไว้ add เพื่อนเล่นด้วยกัน
โอเคผมผมจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนละทีหลัง
โอเค เดี๋ยวนาย นายออกมาหน้าล็อบบี้หน่อยได้ไหม เราอยาก add เพื่อนไอดีหลักนายอะ
แล้ว อ๋อโอเคได้เลยดี
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกไปหน้าล็อบบี้นะ เฮ้ยโปรสำนึกผิดปะเนี่ย <laughs> โอ้ยก็น่ารักอ่ะจริงๆน้องก็ยังเด็กอยู่นะครับคือน้องเขาก็จะเลิกเล่นอยู่นะครับโปรเนี่ยแต่ว่าใน Free Fire ตอนนี้เรียกก็เรียกว่าโปรก็ระบาดหนักก็คือต้องแจ้งเรื่องไปก่อนถึงจะโดนแบนนะครับเขาแบบผมว่าอยากให้โดนแบนตั้งแต่แบบยังไม่ได้เข้าเล่นเลยแต่มันก็ยากอะเนาะช่วงนี้มันก็สคริปต์ระบาดด้วย
เปิดห้องเปิดห้อง
เฮ้ยเปิดห้องนี่ไงเปิดห้องเราก็เข้ามาแล้วไงแล้วเมื่อไหร่จะเปิดใจอ่ะเปิดแต่ห้อง
ฮะเขาเรียกว่าตั้งตัวไม่ทันฮะ
ไม่เรียกว่าตั้งตัวไม่ทันฮะใจผมสลายเลยฮะมึง
เฮ้ย ก็ก็ช่วงนี้ใจมาสลายอะครับจีบใครก็ไม่เคยติดเลยอะครับพี่ชาย
เฮ้ยแต่จีบเราติดนะ
คุณน่ะ
เฮ้ยใครใครกดท่าอะไรอ่ะนี่เจอท่าเป่ายิงฉุบของเราไปนี่ปิ้วปิ้วปิ้วเป็นไง แล้วชื่ออะไรกันอ่ะ
อ๋อชื่อจันไรครับ
จะอะไรกับอีกคนนึง
อีกแล้วเหรอคุณคุณเดี๋ยวชื่อเหอะเห็นแล้วมันอุฟังแล้วมันอุบาทมาก
ชื่ออะไรอ่ะอีกคนอ่ะ
ชื่อพี่ไม้ค่ะ
อุ้ยชื่อน่ากินจังเลยเหมือนแบบไมมิ้นอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วอายุเท่าไหร่กันน่ะ
ให้ให้เดาครับให้เดา
เดาไอ้หัวดำก่อนเลย
สิบ สิบห้าสิบห้าเราอายุสิบห้าไงก็เลยเดาว่าสิบห้าใช่สิบห้าป่ะ
มันก็ยังเยอะเกินไปมั้ง
หัวดำต้องลดลงไปอีก
อ๋อ เราชื่อต้อมนะ
อ่า
อันนี้เธอไม่ได้ถามเราใช่ไหมเราอยากบอกเฉยจะได้รู้จักกันไหม
เอออ๋อ
เรา add เพื่อนไม่ได้ไหมจะได้ไปเล่นด้วยกัน
ได้ได้ครับได้
แล้วเธอเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย
เป็นกันอยู่แล้วรู้ปฏิกัน
ใจผมแตกสลายเลยฮะผม
เออ
ห้า day นี่คืออะไรมีแฟนแล้วปะเนี่ยห้า
ก็ไม่ เป็นเพื่อนนะครับ
day นี่คือมีแฟนแล้วปะเนี่ย
ฮะ ใครอะครับใครหนี
ของอีกคนอ่ะพี่พี่ตัวล้มอ่ะห้า day อ่ะ
ก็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 มีแฟนแล้วอะครับ
ไม่รู้เรียกว่าแฟนใช่ไหม
อ๋อแล้วอีกคนมีแฟนยังครับ
ไม่รู้ว่าเรียกว่าเมียหรือเปล่า
ฮะแฟนถึงผมเหรอครับ
แล้วอายุเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้เลย
สามครับ
สิบสาม
ไอ้ดำไอ้หัวดำมาสิบสาม
แล้วอีกคนนึงล่ะ
สิบหก
สิบหก
ปลายสิบหกใช่ปะ
อือฮึ
อืม
อ๋อคืออายุสิบสามกับสิบหกเป็นเพื่อนกัน
อืม
ดิน
ไม่ได้เป็นเพื่อนครับไอหัวขาวนี่เป็นเป็นพี่ชั่วที่โคตรชั่วเลยค่ะ
ส่วนไอ้หัวดำมันเป็นน้องเลว
อ๋อ <laughs> แล้วแล้วนี่เรียนอยู่ด้วยกันปะครับเนี่ย
โรงเรียนเดียวกัน
ก็ก็ โรงเรียนเดียวกันครับ
อ๋อ
โอ้โรงเรียนเดียวกัน
อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
สุคนธีรวิทย์ครูค่ะ
ลง
<laughs> รู้
อยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่จังหวัดนครปฐมครับ
นครปฐม
นครปฐมจริงดิเราอยู่ในเมืองเนี่ย
เออ
อ้าวจริงเหรอเพิ่งรู้
ใช่ เราเรียนอยู่ในเมืองจริง
อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
อยู่ตอนนี้เราอยู่มสามอ่ะ
ดีจัง
โร โรงเรียน
ชั้นเดียวกันดีกว่า
โรงเรียนอะไรนี่แหละเราจำชื่อไม่ได้แล้วอะ
เฮ้ยผมเจอคนชั้นเดียวกันด้วยละคุณ จะเจอนะเนี่ย
เธอสิบหกเราสิบห้า
ปีนี้สิบหกไงแต่ยังไม่ขึ้นมสี่
ก็เราเราเพิ่งสิบห้าเองแล้วเราไม่ได้เรียนเหรอ
เรียนออนไลน์อาทิตย์หนึ่ง
อืมแล้วได้ไปโรงเรียนไหม
อาทิตย์หน้าไปแล้ว
ก็ก็อาทิตย์หน้าก็ไป
ต้องมาตรวจ เอ ที เค ชีวิตตรวจสองข้างด้วยนะคุณตายห่าละร้องไห้
โอ้ย
อุ้ยน่าสงสาร
คุณก็ต้องตรวจแหละคุณก็ไปโรงเรียนสองข้างไหม
ใช่เรียนหนังสือทุกวันเลย
แต่แต่ก็ไม่เหนื่อยครับ
ใช่
เรียนจันทร์อังคารพุธ
เรียนคนเดียวโคตรเหงาอ่ะอยากเรียนกับใครสักคนบ้างอ่ะ
ก็ก็ในเพื่อนนายอ่ะก็ก็เรียนด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เขาอาจจะไม่ได้มาโรงเรียนหรือเปล่าคุณ
ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนไม่ครบแล้ว
เออ
ว้าย
แล้วรู้จักไอ้นี้ปะ
ใช่แหละ
รู้จักต้อมรุ่นใหญ่ปะ
ใช่อะ ไม่
ไม่
เอาไม่เคยเห็นเหรอใน TikTok อ่ะต้อมรุ่นใหญ่ เอฟ เอฟ อ่ะ
ไม่
ไม่
มันไม่ขึ้น
เอามันไม่ขึ้น feed เลยเหรอแปลว่าเราเราแบบดังไม่พอใช่ปะเธอเลยไม่รู้จักเรา
สนใจไม่เยอะเท่าไหร่หรือเปล่าใจเยอะแต่มันไม่ขึ้นเราเฉย
แล้วเธอเล่น TikTok บ่อยปะเนี่ย
คุณ
ๆหืม
เล่นเล่นเล่นค่ะเล่น
อ๋อ
เรียกว่าเล่นทุกชั่วโมง
ทุกชั่วโมงเลยโอ้โหแล้วเราขึ้น feed เธอได้ไงเนี่ย
เล่นมาทั้งวัน
อ่าก็
รุ่นใหญ่เอฟ เอฟ อ่ะ
ไม่รู้สิครับ
เอาชื่อมาสิจะได้ไปกดให้ให้แทนมันไม่ขึ้น
<laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยดีใจนะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราให้
<laughs>
TikTok นะเธอไปติดตามเราด้วยนะ <laughs> รุ่นใหญ่ เอฟ เอฟ ปีป่ะวะ เราชอบทำคอนเทนต์แนวปักธงอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
พี่ทำไมคนทำไมชื่อคอนเทนต์แนวนี้มันคุ้นๆจังวะมันเคยขึ้นฟีดอยู่นะ
ใช่ไหมเธอเธอรู้จักเปล่ารุ่นใหญ่เอฟเอฟ
ใช่นายหรือเปล่า
ใช่ทำไมจะไม่ใช่เราเราลง TikTok บ่อยจะตาย
อืมอืมใช่ก็ได้
เดี๋ยวเราไปแล้วนะอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวถ้าเราว่างเดี๋ยวเราเข้าไปนะโรงเรียนอะไรนะ
ครับครับ
ฮะ
โอ้พี่เรา
ว่าเหรอ
เธออยู่อำเภออะไร
นครปฐมครับ
อำเภอนครปฐม
อำเภอคุณ
<laughs> อำเภออะไรนครปฐม
โรง โรงเรียนอยู่สามพรานอำเภอสามพรานใช่อยู่
โอเค
อ๋อสามพรานคุ้นอยู่
นครชัยศรี อือฮึ
ไอ้เนี่ย
เดี๋ยวไปแล้วนะ
คิดว่าเขาจะมาถูกแล้วคุณโรงเรียนเรามีตั้งสองตึก
ครับ
ใช่
คุณเขามาถูกเหรอ
ไปถูกไปถูก
โรงเรียนมีตั้งสองตึกมีสองตึกนะรู้เหรอว่าตึกไหน
ชื่อชื่ออะไรนะชื่อไม้กับชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อชื่อระดาครับ
เขาชื่อระดา
อ๋อระดาทีแรกชื่อบอกชื่ออะไรนะ
อะไร
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปแล้วนะ
โอเคบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย
<laughs> อยู่จังหวัดเดียวกันอีกแล้วนะอยู่จังหวัดเดียวกันอีกแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเขาเล่นในโทรทัศน์
โซทัศน์เหรอ
อืม
สวัสดีครับสุดหล่อ
เออดีครับดีครับรู้จักคนไทยเป็นได้เปล่า
รู้จักครับ <laughs> อ๋ออันนี้คือเรื่องคนใดบินได้ปะ พี่พี่พี่เตะผมทำไมอ่ะผม
เฮ้ยเงียบดิไอ้สัตว์
ผมก็มีหัวใจนะเว้ย
กูคุยกับผู้หญิงอยู่ดิเหี้ยนั่งเงียบไป
นี่ไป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 เอาไปก่อนเอาไปก่อนหนึ่งธงเอาไป
นั่งเงียบไปไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนหนึ่งธง
เงียบไปเงียบไปเงียบไป
จริงอ่ะ
เอาไปก่อนหนึ่งธงเอาไปก่อนหนึ่งธง
ไอเจมึงหยุดดิ
กูบอกให้เงียบไปเ
เฮ้ย
เจ้าเจ้าเจ้าค้อนกระดาษกรรไกร
ร็วตีถามเนี่ยมันตีกันตีเนี่ย เงียบเงียบครับเงียบหน่อยครับเงียบหน่อยครับ
อะไรนะ
โอเคครับ
มีปักธงก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ตีถามเนี่ย
เออเขาเขาเตะผมอ่ะโอเคผมไม่เข้าไปละ
อย่าเก่งแต่ในเกม มาเจอกูนี่
โอ้
แหกปากกันนะ
โหโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย
ไม่ไหว
เฮ้ยเขาเตะผมอ่ะจะเข้าไปฟังด้วยไงประเด็นอ่ะพี่อย่าเตะผมได้ไหมครับ <laughs> ต่อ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 
แก่อะแม่มึงก็คงแก่กว่ากูอะ
พี่อย่าเตะผมได้ไหมครับ
อีปลาทู
พี่อย่าเตะผมได้ไหมครับ <laughs> ไปต่อไปต่อไปต่อ พี่อย่าเตะผมได้ไหมครับพี่ครับอย่าเตะผมได้ไหม
สามบาทเองพี่ไม่รู้หรอก
ใครนั่งขำวะน่ะ
คนอื่นเขาสะทุน แต่เรา หัดมีมารยาทบ้าง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดเข้าเรื่อยๆอย่างนี้แหละ สรุปสงบละเขาน่าจะเตะอีกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีนะ
นะ
ฮะอะไรอ่ะ
นะอะไรอะตกใจ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เยสเล่นในคอมด้วยอะไรอ่ะ
ผมผมเล่นในคอมครับผมผมเองผมเองเสื้อสีฟ้า
เยส
ครับครับ
เยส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 เล่นในคอมมาตึงตึงตึง
<laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยพี่โอ้ผมตึงเหรอ <laughs> ยังไม่ได้เข้าเกมเลย
เยโอ้โหดูจะโอ้โหคิวเดสอะไรเนี่ย
ก็น่าจะตึงอยู่อะดูแล้ว
พี่ พี่พี่พี่
เฮ้ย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 
พี่ชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ
มีตึงเกินตึงเกิน
พี่ชื่ออะไรกันบ้างอ่ะ
ชื่อชื่อติ่มซำอ่ะ
ติ่มซำผมชื่อขนมหวานนะ
อ่ะฮะ
ครับผมผมชื่อไข่หำยานนะ
<laughs> เอาจริงเอาจริงชื่อพี่จริงเหรอเนี่ยแล้วใครตั้งชื่อให้พี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ชื่อเราเราชื่อไข่หำยาน
เล่นคนเดียวตามเคย
<laughs>
รักเด็กเด็กเขาน่ารักโอ้ยผมเป็นเด็กให้พี่ได้ไหมอะ
ไอ้ห่าเป็นเด็กให้
เรื่องหน้าตาพี่ยอมแพ้รักแท้และซื่อสัตย์พี่จัดเต็มเยลูเอ้ยโคตรคมอ่ะ
เชื่อเชื่อผมดิคนที่เล่นในคอมนี่เขาจะแต่งตัวออกมาเขาน่าจะมีแบบพวกหัวเล็กนาล็อกพี่เชื่อผมดิ
ใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ข้ามดงข้าม
ผมไม่มีอ่ะผมมีแต่ปักธงเนี่ย
กระทงกระจายปักธงก็มีอะเห็นไหมพี่เชื่อผมดิ
<laughs>
เอา เอาเลย
ผมอายุสิบห้าพี่อายุเท่าไหร่กันอ่ะ แอบไปเล่นด้วยได้ไหม
ได้ครับแต่อีกคนหนึ่งเขาไม่กดไงรอเขาก่อนไม่รู้ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่า
อ๋อ
ปักปักปักธงหมดหมดเท่าไหร่
ติ่มซำ ปักธงเหรอครับ
ครับ
หมดไม่เยอะครับพี่
หมดไม่เยอะหรอกหมดไม่เยอะหรอกที่แข่งแข่งกันมานี่ก็ระดับหลักห้าแสนขึ้นทั้งนั้น
ใช้
<laughs> หมดไม่เยอะ
หมดไม่เยอะเลยแต่แต่ยอมรับว่าปีนี้ชิงธงกันดุเดือดมาก
ใช่
ปีหน้าคงไม่ชิงกันเยอะขนาดนี้นะ
น่าจะไม่เยอะ
ใช่แต่ปีนี้ไม่หรอกปีนี้มันมีไอ้นี่มาด้วยแหละอะไรนะเห็นเพื่อนบอกปีเนี้ยมันมันมันชิงกันเยอะแต่ปีปีที่แล้วก็ไม่เยอะขนาดนี้นี่
ใช่
ปีหน้าก็ไม่ต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ที่ชิงกันแบบขึ้นหลักล้านนะไม่เอานะไม่ไหวนะสู้ไม่ได้
พี่ไม่ได้เอาปักธงเหรอ
จะมี ไม่เอาครับจะขายบ้านขายรถอยู่แล้วถ้าเอาปักธงเลย
อ๋อ
โอ้ไม่มีตัว support ดิ
นี่ทำไม
ขอ
เขาเขาจะ stream เกมหรือเปล่าพี่ทำไมเขามีหน้า
ใช่ น่าจะทีมเกมนะดูแล้วเนี่ย
คนไหนอะคนไหน stream เหรอครับ
เธอ เธอนั่นแหละ
ผมเหรอ
ไม่ต้องมาถามว่าใคร
เธอนั่นแหละ stream เกมอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ stream ผมเข้าหาเพื่อนเล่นแต่คอมมันหาไม่ค่อยเจอ
อ่า ใช่ก็มาอีกคน <laughs> โอเคโอเคไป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 แบกด้วยแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เก่งเลยแหละ
ผมก็ไม่ได้เก่งเลย
ไม่ได้เก่งเลยครับตกแดงมาเจ็ดรอบเจ็ดรอบแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเดือนเนี้ย
ร้องร้องไม่ได้กิ่งคิวคิวดิสแปดแปดจุดเก้าแปดนะ
น่าจะเก่งอยู่แล้วคนเนี้ย
เจอห้องแบบรวดเร็ว โอเคครับ ผมเล่นแรงใหญ่แล้วใครที่อยากรับชมต่อ เดี๋ยวมารับชมต่อได้ที่เพจ ซีโฟร์ เมืองไทยนะครับ